วันนี้มุกจะมาบอกวิธีการล้างแผล เราก็จะมีสำลีนะคะที่ทางคลินิกให้มา แล้วก็มาจุ่มกับน้ำเกลือที่ทางคลินิกให้มาเหมือนกันนะคะ แล้วก็เช็ดเข้าไปเลย วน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 นะคะ ระหว่างตรงช่วงไหม ให้ไม่มีคราบเลือดเลยนะคะ ที่สำคัญต้องโปะขี้ผึ้งไว้นะคะ เพราะว่าวันที่ตัดไหม ถ้าเราไม่ทาขี้ผึ้งไว้นะคะ แผลเราจะแห้งสนิทเลย มันจะทำให้การตัดไหมเจ็บนะคะ ทาขี้ผึ้งไว้เพื่อให้แผลได้ชุ่มชื่น แล้วเราจะมาถึงวิธีประคบเย็นนะคะ แล้วก็จะมีเจลที่ทางคลินิกให้มานะคะ ประคบได้เลย เราก็จะใช้การประคบนะคะ แบบนี้ หรือถ้าใครอยากจะเย็นๆมากๆเลยก็ประคบไปได้เลย เพื่อลดอาการบวมนะคะ อาการช้ำของเรา ส่วนมาก